สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับยูดับพาริชัยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปเอาส้นบินเทมเพ l ลนะครับไกลมาก เรียกว่าคนละทิศเลยนะไปท้งไหนวะขึ้นไปฝั่งนูน้นหรออ่าเจอดอกไม้หวานนะครับ อะไรแดงๆวะโอ้โหเฮ้ย Objects like this may prove useful in purging evil spirits. See? See? นอดับอนาของไม่ดอบว่ะบนนี้เลยเหรอ น้ำตาที่เหลืออยู่ของจริงจำไม่ได้แล้วนะครับพอละโอ้จ็ผ่านยังไงก่อนวะเลเวลว่าแค่นี้เลเวลว่าแค่นี้จริงนะครับแค่นี้จริงที่พูดอะ แปลรูปวัตถุดิบอาหารสามครั้งเองเสริมพลังอินิแฟต์ถึงเลเวลส <c> ี <oughs> ไม่ไนงะอาจจะไม่รอดนะครับเอาตัวนี้ดีกว่าถ้าจะเสริมต้องเสริมเสริมอันที่ดีสุดในชุดนะครับ นหนึ่งดาวบานเลยอ่ะแล้วถึงเลเวลสี่ด้วยมันจะหมดก่อนนะดิยิ่งไม่ค่อยมีอยู่เลเวลอะไรเนะี่ยเลเวลสี่แล้วปะ เออเลเวล4สีแล้วนะครับก็กลับเข้าไปที่เดิมมันมาแล้วมันเห็นแล้ว, <c oughs> ลวเธอเอิงจริงแล้วมันก็ยิงแบบโอ้แม่นมาก ชือเขาเลยอุ๊ยโดน,อ,นอี่ครับทำอย่างนี้ดิเลเวลอะไรวะเนี่ยโหดจัง เฮ้ยอยากทะลุมานะีเนี่ย ไมมันโหดจังวะเล่นแล้วเริ่มเหนื่อยนะ่ะ ใครบังคับมึงอยู่เนี่ยพี่อุตส่าห์ตั้งสติก่อนก็ไม่ยอมให้กูตั้งสติสักนิดได้แล้วนะครับเราเพิ่งสิบสามหน่อยๆเนี่ยจะไปต่อ,อยังไงวะ เพราะว่าอันล็อกเลเวลสิบห้านะครับเพิ่งเลเวลสิบสามน้อยๆเอ,ยอยงนะ what? Pay attention to what you see in your peripheral vision, and you might just stumble upon what you're looking for. Not easy. It doesn't sound like that would work. No, seriously, it does, though. In fact, it's how I used to find my tortoise whenever. i Wait, you had a pet tortoise? Yes. Why? Something no. wrong, Paimon? No, it's. Uh. But but ก็ต้องไปตามแมปเลยนะครับ <Why? S 1> ไปลงทำวายนะฮะ

ใกล้เข้าเควสหลักที่เป็นเควส์ตอมเทเลอร์แล้วนะครับ <c oughs> <c oughs> Where should we? It must be perhaps here at the winery. If the winery was okay. destroyed oh, okay. the that pits never <coughs> I don't understand. Then the best location to play the liar would be if you go east from Starfell. Oh, you mean that beach we were on? When... If you head to where the cliff juts out, what do you think, Bart? Let me think. Oh, very well. Then let's please don't be <laughs> uh, sorry. อ๋อเควสจบแล้วนะครับโอเคอันนี้ก็คือเข้าเควสถัดไปแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงผมขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันมาจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b สไครต์ให้กับพวกเราเลยนะครับขอบคุณครับ